สวัสดีครับ วันนี้กลับมาปะครัวเปื่อนควรแหมแล้วครับ วันนี้ครัวเปื่อนควรจะมีเมนูของที่ร้านนะครับที่ขายดีแหมอีกอีกเมนูหนึ่งที่จะแนะนำนะครับ ก็คือ แกงแคไก่ครับผม เดี๋ยวมาดูครับว่ามี อะไรอย่างพ้องนะครับ แกงแคไก่ก็จะมีไก่ครับผม ไก่นะครับซับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องแกงแคก็คือ มีผักหลายๆอย่างรวมกันครับ เต้าที่หามนี่ก็คือมีผักละ ผักชีลาว หอมปอมเปอร์ กะหล่ำ หอมชะพู มะแข้ง มะมะเขืองมะเขือเปราะ อ่า มะถั่วฝักยาว นี่เห็ดลมครับ ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็พริกสดเนี่ย นี่นะครับ เครื่องปรุง แต่แล้วแต่จังหวัดแล้วแต่บ้านนะครับ ว่ามีผักหยังก็ใส่ให้ได้หมดทุกอย่างครับ อันนี้ก็เป็นพริกพริกแกงนะครับพริกแกงแคเนาะ ปรุงรสผมจะมีปลาห้านะครับ นี่อ่า รสดีครับซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็ข้าวคั่วครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมมามาดูเลยนะครับ ว่าอันดับแรกว่าทำอย่างก่อนนะครับ แกงแค ความหอมครับ ไก่ครับ คั่วครับ ครับคั่วไปเรื่อยๆนะครับคั่วจนแบบไก่ได้ตีแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำครับผม น้ำเปล่านะครับ อ่า นะครับ เติมน้ำเปล่าให้มันเดือดครับ แล้วก็จะหยอดคนอร์เข้าไปครับ นี่ ครับผมก็จะปรุงรสก่อนนะครับ ใส่รสดีครับ ชูรสบ่ต้องใส่ครับ ใส่ปลาห้าครับ คนบ่ชอบปลาห้าก็บ่ต้องใส่นะครับ ซีอิ๊วขาวครับผม ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ อ่า นี่ครับ น้ำได้ตีแล้วนี่ผมปรุงก่อนนะครับ จากนั้นไปก็ทยอยใส่ผักครับผม ใส่เห็ดลมครับ มะเขือเปราะครับ ครับลงไปเลยครับถั่วฝักยาวลงไปเลยครับ นะครับผักที่มันสุกจ้าให้ลงก่อนเลยครับ นะครับแกงแค โอเคนะครับ พอได้ตีแล้วนะครับอาจจะทยอยผักทีหลังนะครับ ผักที่เหลือนี้จะมีใส่ ใบชะพูนะครับ ผักชะอมนะครับ งอครับ ตบท้ายด้วยใบมะกรูดครับ ครับ คนเลยครับ ครับ พอ ผักเริ่มสุกแล้วครับ ผักเริ่มสุกแล้วผมก็จะใส่ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วใส่อันดับสุดท้ายครับ อืม คนครับ อ่า จากนั้นเรียบร้อยก็คือจิ้มดูครับเดี๋ยวผมจะตักใส่จานจิ้มด้วยครับเนาะ นะครับ โอเค มันก็จะปิดเกม อ่านี่นะครับ ได้ตีแล้วครับผมนะครับ แกงแคไก่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้มข้นครับผม ลองทำที่บ้านได้นะครับ แต่ถ้าขี้คร้านทำหรือว่าขี้คร้านไปกาดมันยุ่งยากมาที่ร้านครัวเปื่อนควรครับเดี๋ยวจะทำให้กินนะครับ และผมกับฝากช่องครัวเปื่อนควรด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ